สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ พลังงาน no contact นะคะ พลังงานคนของคุณนะคะ พิจิกนะ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับคนของคุณ รายละเอียดนะคะ การดูดวงส่วนตัวสมัครสมาชิกช่อง นะคะอยู่ที่ใต้ description box นะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไรจาก no หลังจากที่ no contact นะคะไพ่สามดาบนะคะ มีการเศร้าเสียใจนะคะน่าจะนั่งดูรูปคุณอยู่นะคะที่เตียงนะตอนกลางคืน นึกถึง คิดถึงแล้วก็เสียใจนะคะ สถานการณ์ไม่เป็นไปอย่างใจ คนนี้มีความเศร้าโศกเสียใจมากๆเลยนะคะ คิดกังวล รู้สึกเหมือนว่าอยากจะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือหาทางออกไม่ได้ คนของคุณมีความเสียใจนะพิจิกนะหลังจากที่ no contact กับคุณไปนะคะต่อมานะ Page of Swords เขาอยากจะทำอะไรอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ให้มันเป็นไปแบบตามใจที่เขาต้องการนะคะ แบบสถานการณ์ของคนที่อยากจะเอาแต่ใจตัวเอง คนที่อยากจะคุย คนที่อยากจะพูดจะบอกอะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไปอย่างใจเขานะคะ เหมือนเขาอยากจะคุยกับคุณนั่นแหละนะคะ อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะแสดงออกหรืออยากจะติดต่อสื่อสารแต่ยังทำไม่ได้ สถานการณ์ยังไม่เป็นใจมีความเสียใจนะคะ บางคนนะคะ Five of Cups นะ ถ้าคนของคุณเนี่ยนะคะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หมอเห็นถึงความเศร้านะคะ เหมือนคนเป็นแบบต้องไปหาอะไรที่ให้มันทำให้นอนหลับนะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่งดื่มแอลกอฮอล์อยู่ มีความคิดคำนึง คนอกหักผิดหวังเสียใจอย่างนี้แหละนะคะ อารมณ์แบบนะอะไรยังไงทำไมกังวลเสียใจนะอยากจะคุยนะอยากจะคุยนะมีการแบบอารมณ์เสียนะหงุดหงิดนิดหน่อยอะไรสิ่งนี้นะคะ เหมือนว่าสถานการณ์เป็นความผิดหวังเหมือนคนกำลังอกหักนะคะฝั่งเขานะฝั่งคนของคุณนะคะนะถ้าคนของคุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือแบบนอนไม่หลับนะคะ เครียดคิดมากนะคะ แล้วก็ดื่มอาจจะหมายถึงทานกาแฟเยอะไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ดื่มเครื่องดื่มเพื่อทำให้รู้สึกเหมือนได้รับพลังงานความสดชื่นนะคะความหวานในความรู้สึกเนี่ยนะเหมือนคนอกหักผิดหวังเสียใจนะ ต่อมานะคะ Justice นะราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนของคุณเนี่ย นะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งหมายถึงว่าเขาเนี่ยกำลังคิดหรือตัดสินใจอยากจะคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะประนีประนอมแหละถามว่าอยากจะคืนดีกับคุณไหมใช่นะกำลังตัดสินใจนะจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะความยุติธรรมในความสัมพันธ์การกลับมาคืนดีนะคะกำลังตัดสินใจกำลังชั่งใจอยู่นะกำลังพยายามแบบใช้เหตุผลไม่อยากใช้อารมณ์แบบความเป็นเด็กนะคะอารมณ์ความเป็นเด็กเนี่ยทำให้ตัวเขาเสียใจใช่ไหมคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปมีวุฒิภาวะที่ต่ำลงนะคะ ทีนี้เขาเลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรเนี่ยนะคะภาพ นะจะได้รับการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะอย่าเพิ่งตัดสินเขาเลยอะไรสิ่งนี้นะเขาอาจจะคิดว่า คุณอะอย่าเพิ่งตัดสินเขาเลยว่าเขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะไม่ได้อยากคุยกับคุณหรือมีการเอาแต่ใจตัวเองนะคะใช้คำพูดอะไรไม่ดีหรือนะติดสิ่งเสพติดนะเนี่ยแบบอย่าเพิ่งตัดสินเขาว่าเขา นะไม่เอาใจใส่อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ภาพใหญ่ของอนาคตอะไรสิ่งนี้นะคะเงิน นะอะไรสิ่งนี้อยากได้รับโอกาสนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือคนอยากขอคืนดีนั่นแหละนะอยากขอคุยนะคะจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้อยากได้ความชัดเจนนะคิดถึงสิ่งนี้นะ กำลังรู้สึกไม่ดีเลยนะ energy แบบนี้นะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ เดี๋ยวหมอขอเก็บก่อนนะราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ ชาวราศีตุลลัคนาตุลก็ได้นะ <coughs> มาดูต่ออีก5ใบนะตอนนี้ตัวเขาฝั่งนู้นนะคะเป็นอย่างไรตั้งแต่ no contact กับคุณไป เราจะพูดถึงรายละเอียดของฝั่งเขาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าสิ่งที่เขาคิดและคาดหวังในอนาคตกับคุณเนี่ยอย่างไรแล้วก็มาดูว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไร ขอสับไพ่ก่อนนะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไร no contact กับจากพิจิกนะคะ Wheel of Fortune นะ Two of Coin บางคนนะคะพิจิกราศีพิจิกลัคนาพิจิกหมอเห็นถึงสถานการณ์ คนคนนี้นะคะหมอไม่รู้ว่าคนของคุณนะคะบางคนนะคะ คนของพิจิกบางคนนะเขาอาจจะทำโทรศัพท์หายนะ เลยไม่สามารถติดต่อสื่อสารมาถึงคุณก็เป็นไปได้นะคะบางคนนะอาจจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะเพื่อจะได้เบอร์เก่าเบอร์เดิมเพื่อจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณได้ นะคะ The Devil กำลังคิด นะคิดกังวล เรื่องของคุณ นะอาจจะทำโทรศัพท์หายเบอร์หายก็เลยติดต่อสื่อสารไม่ได้นะอาจจะเป็นลักษณะนี้ด้วยของบางคน แล้วก็ปรึกษานะปรึกษากับเพื่อน ปรึกษากับเพื่อนของเขาว่าทำอย่างไรดีนะคะเขารู้สึกเหมือนไม่สบายใจเขาคุยกับเพื่อนเขาเรื่องของคุณที่แบบว่ามันเป็นปัญหาหนักอกหนักใจอยากจะให้เพื่อนเขาช่วยเหลือหรือแนะนำอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะว่านะกำลังคิดถึงนึกถึงนะอยากกลับมาอยากขอคืนดีนะอะไรแบบนี้มีความไม่สบายใจนะสถานการณ์อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้มีความคิดมากมีความหึงหวง นะกำลังคิดนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดและคาดหวังในอนาคต สิ่งที่เขาคิดรู้สึกหรือคาดหวังในอนาคตที่จะทำกับชาวพิจิกนะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ของคุณ The Devil ตกออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแสดงว่าบางคนนะถ้าคุณเนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดนะคะเขาก็อยากได้ความเข้าใจและได้กลับมาใกล้ชิดกับคุณอีกอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์ของเราที่มันมีเรื่องไม่เข้าใจไม่สบายใจหึงหวงนะกังวลกลัวหรืออะไรสิ่งนี้กลับมามีความสุขมีความเข้าใจเรา นะเขากับคุณเนี่ยคาดหวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีความสัมพันธ์แบบที่เข้าใจมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งอยากกอดคุณนะอยาก ใกล้ชิดกับคุณนะมีความสุขนะบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะ กลับมาคืนดีนะคะตอนนี้ถามว่านะแต่เขาก็รู้สึกเหมือนว่าหนักอกหนักใจอะนะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องเคลียร์นะคะ ภาระที่เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาแบกไว้นะเป็นความกดดันแสดงว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิกพลังงานเดวิลเนี่ยสิ่งที่เขาคิดนะคะว่าจะหาทางออกนะคะในความสัมพันธ์นี้ แต่ตอนนี้ทำอะไรได้ไหมนะมันเหมือนแรงกดดันเนี่ยที่จะกลับมาคืนดีกับคุณเนี่ยนะมันเป็นแรงกดดันที่แบบ เขาน่าจะกำลังคิดและชั่งใจหรือตัดสินใจนะรอสถานการณ์ก่อนนะคะอาจจะมีอารมณ์โกรธหรืออารมณ์โมโหก็ได้นะมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโหมีอารมณ์หึงหวงในความสัมพันธ์นี้ที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาคิดนะคะเขาไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะ นะคนคนนี้คุณก็ยังเป็นความสุขของเขาอยู่ยังคาดหวังการเข้าใจการมีโอกาสนะคะแล้วก็การแก้ไขนะคะความโกรธความโมโหในความรักความสัมพันธ์แต่ตอนนี้น่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะคะต้องรอก่อน อาจจะเกี่ยวข้องกับ เงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเงินก็ได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวเรามาดูอีก5ใบสิคะ พิจิกอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรหมอเห็นถึงพลังงานความสัมพันธ์ที่ไม่เชื่อใจนะคะหมอเห็นสิ่งนั้น นะคะ การเสพติดเครื่องดื่มมึนเมานะคะแล้วก็ ความมั่นคงของความสัมพันธ์ในอนาคตเช่นเงินเป็นปัจจัยสำคัญ นะความสัมพันธ์ที่ไม่เชื่อใจอะไรสิ่งนี้สิ่งที่เขาคิดนะ Emperor เขาอยากจะจัดการหรือควบคุมสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะให้กลับมาพูดคุยได้ดี หมอเห็นถึงสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะจัดการบางสิ่งบางอย่าง หมอไม่รู้นะว่าราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะ ไปเจอความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะรอคอยที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ทีนี้ ในระยะนี้ก็คืออาจจะรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คนคนนี้นะยังไม่ได้จัดการก็เลยมีปัญหากันไป no contact นะคะบางคนก็อาจหมายถึงโทรศัพท์หายพอเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะได้เบอร์ก็จะมีการเชื่อมโยงนะคะเขาจะจัดการบางสิ่งบางอย่างที่จะกลับมาเชื่อมโยงในความสัมพันธ์นะคะเพื่อให้เขาคนนี้เดินทางมาหาคุณได้มันเป็นความรักนะถ้าพิจิกคบกับชาวต่างชาตินะก็อาจจะกลับมาติดต่อสื่อสารนะคะในลักษณะที่เชื่อมโยงให้ความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาจะได้มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะกลับมาหากันนะมีการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะจองไฟล์บินอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อให้ได้กลับมาเจอคุณนะขอดูอีกใบหนึ่ง นะคะ ตอนนี้คนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจัดตารางนะคะจัดตารางจัดแผนหรือวางแผนนะในระยะยาวที่จะต้องเดินทางมาหาคุณนะคะถ้าใครคบกับราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะพิจิกนะสิ่งที่เขาคิดหรือคาดหวังจะทำกับคุณในอนาคตนะคะ เอาละค่ะแต่หมอคิดว่านะน่าจะต้องคุยเรื่อง สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่มันเป็นปัญหาจะต้องกลับมาเคลียร์นะคะเขาปวดหัวนะคะเรื่องนี้เหมือนมีความไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเขาบอกคุณได้ข้อความนะคะ100ข้อความ ถ้าเขาบอกพิจิกได้ข้อความรักจากเขาถึงคุณคนคนนั้นที่ no contact นะคะ ถ้ามีใจก็ทักมา10ใบนะคะ มีคน พี่คนไม่มีหัวใจนะ ราศีพิจิกเขาบอกพี่คนไม่มีหัวใจคุณอาจจะคบคนอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้นะคะเพลงนะคะมีเพลงซ่อนกลิ่นออกมานะ คนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแน่เลยเพลงซ่อนกลิ่นออกมาเนี่ยนะคะ ถ้าผมกล้าพอ นะคะ คนนี้อยากมีความ กล้าหาญที่จะนะจัดการความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะเธอโอ้พิจิกคนนี้รักคุณนะสายบัวยังตัดขาดแต่พิศวาสตัดไม่ขาด นะคะความสัมพันธ์ที่ นะคะมีอารมณ์พิศวาสหมกมุ่นความต้องการ ทางเพศกับคุณนะถ้าคนที่มี something wrong แล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มี something wrong ก็คือเขากำลังหมกมุ่นถึงความสัมพันธ์ที่ว่าจะทำอย่างไรแก้ไขนะปัญหาที่เขามีอยู่นะคะหรือมีปัญหากับคุณ ในอดีตที่ผ่านมาก็จะจัดการก่อนนะคะอะไรสิ่งนั้นเนาะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆแต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไปนะ อยากบอกให้รู้ความเย็นชาของผมมันคือการแสดง บางคนก็อาจจะแบบงอนกันเล่นเกมในความสัมพันธ์ทำเป็นเย็นชาอะไรสิ่งนี้ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ไกลแต่ไม่หายไปไหนแน่นอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ช่วยโทรกลับหน่อยนะ มีการเรื่องโทรเกิดขึ้นนะคะ พี่ใจร้ายนะ พิจิกนะคบคนอายุน้อยกว่า อาจเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะความรักความสัมพันธ์ต่างวัยเอาละค่ะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ อาจจะไม่ตรงกับสถานการณ์ของทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูสถานการณ์ที่มันตรงกับเราหรือข้อความไหนที่มันตรงกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หมอเชื่อว่ายังมีความคลั่งรักนะคะในพลังงานของพิจิกนะคนของคุณเนี่ยที่ส่งมานะคะ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ แต่บางทีก็มีอีโก้นะคะบางคนอาจจะเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เป็นคนนั้นอาจจะมือถือหายจริงๆแล้วก็ไปซื้อมือถือใหม่แล้วก็อาจจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลต่างชาติได้ด้วยเอาราคาราศีพิจิกกับราคาลัคนาพิจิกก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวรายละเอียดนะคะ เบอร์บัญชีโอนยอดส่ง sales slip นะคะ แล้วก็เลือกว่าคุณจะดูโปรโมชั่นไหน อ่านให้ครบถ้วนก่อนนะจ๊ะ ใครสมัครสมาชิกช่องนะช่วงนี้หมอแจนไม่ค่อยมีรายได้จากการโฆษณานะคะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนหมอแจนที่คุณสะดวกนะคะ ก็กด Super Thanks ได้ หรือจะสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ เอาละค่ะประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าราศีพิจิกลัคนาพิจิก ขอบคุณและสวัสดีค่ะ